หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ข้อ 13 งมงายหรือเปล่า คำถาม เมื่อคนเห็นเรามีศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้น สนใจใฝ่ธรรมมากขึ้น แล้วถามว่าเรางมงายหรือเปล่า เราควรอธิบายให้เขาฟังอย่างไร เพื่อให้เขาเข้าใจและเปลี่ยนความคิดว่าเราไม่ได้งมงาย คำตอบ เมื่อเราดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพียงแค่ทำดีให้เขาดู เป็นครูด้วยการกระทำก็พอ เมื่อเราพัฒนาพฤติกรรมจิตวิญญาณ จนใสสะอาดแล้ว ไม่ต้องอธิบาย คนอื่นเห็นเขาก็จะรู้ และยอมรับนับถือเราไปเอง แต่หากเรายังหวังให้คนอื่นเข้าใจและยอมรับ นั่นถือว่าเรายังไม่ดีจริง เพราะทำดีเพียงเพื่อให้คนอื่นยอมรับเท่านั้น รอบตัวเรามีบัวหลายเหล่า เราไม่อาจทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้ ดังนั้นจงทำความดีเพื่อความดี แล้วจิตใจของเราจะค่อยๆพัฒนา คนอื่นคิดอย่างไรก็เรื่องของเขา ทองแท้ไม่กลัวไฟชั้นใด คนดีแท้ย่อมไม่กลัวการพิสูจน์ทราบฉันนั้น เอาเวลาปรับเปลี่ยนความคิดของคนอื่น มาสำรวจตรวจกายใจของเราดีกว่า แล้วปรับแก้ไขตัวเองให้ดี นั่นแหละดีที่สุด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม